โอเคเรามี trick ให้มันแจ้งเตือนก่อนสามวันเอ้ยก่อนสามเดือนหรือก่อนกี่เดือนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆอยากให้มันแสดงนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม Live Channel อีกเช่นเคยนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับเราทำแจ้งเตือนวันหมดอายุของ Excel ไปก็คือถ้ามันถึงวันนี้สมมติวันนี้วันที่แปดเดือนห้า ให้มันแสดงเป็นสีอะไรก็ได้ที่เรากำหนดประมาณนี้ แต่บางคนหรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันกระชั้นชิดเกินไปหรืออาจจะทำงานไม่ทันโอเคเรามีทริคให้มันแจ้งเตือนก่อนสามวันเอ้ยก่อนสามเดือนหรือก่อนกี่เดือนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆอยากให้มันแสดงนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกดที่คอลัมน์ F ครับคอลัมน์ที่ แสดงวันครบอายุคอลัมน์ที่แสดงวันที่วันหมดอายุของสัญญาแต่ละอันนะครับผมกดคอลัมน์แล้วนะครับเรามาเลือก conditional conditional formatting นะครับผมแล้วมาเลือก highlight ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเพื่อนคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับเราเลือกเป็น equal to เพื่อที่ถ้ามันถึงวันนี้ให้มันแสดง เป็นสีที่เรากำหนดเราจะมาเลือกเราจะไม่เลือกอันนี้นะครับเราจะมาเลือก between นะครับผมเลือก between ก็คือค่าระหว่างนะครับผมกดเข้าไป แล้วอันนี้ก็ลบออกนะครับช่องแรกพิมพ์พิมพ์เลยนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพกดพิมพ์คำว่า today นะครับผม today วงเล็บ today ก็คือวันนี้ เท่ากับอีก today วงเล็บเปิดปิด แต่ช่องเนี้ยจะมีเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เราจะให้มันแสดง ก่อนกี่วันล่ะ สมมติหนึ่งเดือนก่อนหนึ่งเดือนนะก่อนหนึ่งเดือนสามสิบวัน ก่อนก็คือ ถ้าวันนี้กับถ้าวันนี้และ หลังสามสิบวันนับถอยหลังไปอีกสามสิบวัน ก็คือวันนี้วันที่วันที่แปดเดือนห้ามันก็จะโชว์เป็นสีแดงครับ ผมเปลี่ยนสีนะขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีแดงตัวนี้ ไม่เอาสีแดงดีกว่าเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะเอาเป็นสีเหลืองเหมือนระวังไฟเขียวไฟไฟเหลืองไฟแดงประมาณนี้ เป็นสีเหลืองนะครับกดโอเค ก็คือก่อนสามสิบวันเนี่ยเห็นไหมครับช่องนี้ก่อนสามสิบวัน ก่อนสามสิบวัน ไอช่องนี้จะเป็นสีเหลืองเพราะว่าอันนี้มันเป็นวันที่แปดเดือนสี่นับถอยหลัง วันนี้วันที่แปดเดือนห้านับไปถอยหลังอีกสามสิบวันจะเป็นวันที่แปดเดือนสี่ก็คือมันจะโชว์สีเหลือง แต่ทีนี้เห็นค่าช่องนี้ไหมครับมันโชว์สีเหลืองด้วยเราจะเปลี่ยนมันเรามาที่ conditional formatting เหมือนเดิมนะครับผม เลือก highlight cell rule เหมือนเดิมเลือก equal to นะครับ แล้วก็กำหนดนี้มันจะได้สีมันแตกต่างครับเรากำหนดเป็น today today วงเล็บเปิดปิดนะให้มันเป็นสีแดงมันจะได้ต่างกับไอ้ตัวนั้นนะครับผมไอ้ตัวสีเหลือง นะ ก็คือถ้าอันนี้เงื่อนไขก็คือถ้าวันที่ตรงนั้นน่ะตรงกับวันที่วันเป็นตรงกับวันที่ของปัจจุบันก็คือ today ให้มันแสดงเป็นสีแดง อ่าอันนี้ช่องนี้ก็จะเป็นก่อนก่อนก่อนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก่อนที่จะถึงวันครบสัญญาก็จะแสดงเป็นสีเหลือง เพื่อนๆจะได้เวลาเข้ามาดูไฟล์จะได้ระวังว่าเออมันสีเหลืองแล้วเราต้องรีบต่อสัญญาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือถ้าอันนี้ให้มันเป็นสีแดงก็คือบางคนลืมมาดูไฟล์เป็นเดือนสองเดือนประมาณเนี่ย ก็คือเข้ามาดูไฟล์ดีก็ อาจจะถึงวันนั้นแล้วก็ได้แบบเออวันนี้ครบสัญญาแล้วนะก็ประมาณนี้ หรือถ้าหรือถ้า หนึ่งเดือนมันน้อยไปครับหนึ่งเดือนมันน้อยไปเราจะมาเพิ่ม ให้มันเป็น กี่เดือนล่ะสองเดือนสามเดือนก็ได้เราก็ที่มาที่ conditional formatting นะครับเหมือนเดิม แล้วก็มาที่อันล่างสุดนะครับผม manage rule ก็คือจัดการ rule ที่เรา เซตเงื่อนไขไว้นะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะเห็นเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขที่เราสร้างไว้นะครับ ก็มี สีแดงก็เป็น today ครับเงื่อนไขถ้าวันนี้ ถ้าวันคอลัมน์เนี้ยตรงกับวันที่ปัจจุบันก็คือให้เป็นสีแดงกดโอเคไป อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่สอง ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไป ถ้า ถ้ามันอยู่ในช่วงนับถอยหลังไปอีกหนึ่งเดือนนะครับผมก็จะโชว์เป็นสีเหลือง แต่เราจะเปลี่ยนเป็นสามเดือนสามเดือนกี่วันละเก้าสิบวัน ใส่เก้าสิบเข้าไปครับ กดสีเหลืองไปกดโอเคพูดผิดขอโทษที กด apply กดอีกรอบ โอเค ถ้าเรานับถอยหลังอีกเดือนสามล่ะ สีเหลืองอยู่ไหมยังสีเหลืองอยู่นะครับผม เดือนสองล่ะ ยังสีเหลืองอยู่นะครับ ถ้าใส่เดือนหนึ่งล่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันจะสีเหลืองอยู่ไหม มันจะไม่สีเหลืองนะครับ ปั๊บมันจะเป็นสีขาว เพราะว่ามันเกิน เก้าสิบ วันไปแล้ว มันก็เลยเป็นสีขาว ถ้าอยากให้เป็นสีเหลืองด้วยก็ต้องใส่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มันก็จะเป็นสีเหลืองให้ โอเค ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นพวก Excel พวก Word Outlook ทริค Windows สิบ ต่างๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ